สาธุวันนี้นิมนต์ขุนแผนอุ้มนางมาเลย ให้ เอฟ ซี เมตตามหานิยมครับ ลำพังแต่ตัวเจ้าของคงเอาตัวไม่รอดและ เอฟ ซี ไม่รัก เอฟ ซี ไม่เมตตาแล้ว เอาขุนแผนมาช่วยแล้วครับแม่ครับพ่อครับ ให้ขุนแผนมาช่วยแล้วครับพ่อครับแม่ครับ ให้ขุนแผนอุ้มนางมาช่วยแล้วครับ เอ้ยวันนี้ทำไมแกมาไวจังล่ะเฮ้ยไอ้หนูเรียกอีป้าเลยข้าไปทำอะไรให้แกเฮ้ย ข้าไปทำอะไรให้แกแกมาด่าข้าอีป้าเนี่ยเฮ้ย เอ้ยพวกแกเนาะ พวกแกเป็นอะไรกันมากไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยมันทำไมด่าอย่างนี้ล่ะฮะ ทำไมด่าอย่างนี้ เฮ้ยพวกแกเป็นอะไรอะถามแกสักคำอะฮะ เออ เดี๋ยวขอแคปหน่อยนะครับ ขอแคปหน่อยนะครับ แบบนี้มันไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้มันได้แล้วนะครับขอแคปหน่อยนะครับไว้เป็นหลักฐานครับ เอฟ ซี ใครก็ได้ช่วยทำเป็นช่วยทำให้หน่อยนะครับ ช่วยช่วยแคปเป็นหลักฐานให้หน่อยนะครับ ถ้ามาด่ากันขนาดนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ เออฉันยังไม่ได้พูดอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแกมาด่าฉันเนี่ยฉันทำอะไรให้พวกแก เออ แกอธิบายมาสิ แคปไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ใครทำเป็นให้อ่านเห็นคอมเมนต์ไหมที่มันด่าเนี่ย เห็นไหมครับ มันเกินไปแล้วนะครับ แบบนี้มันเกินไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ด่าอย่างนี้มันเกินไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ใครทำเป็นช่วยทำให้หน่อยสิ เออ เขามาไลฟ์เอาสนุกเอาฮาแกมาด่าคำแรงๆอย่างเงี้ยฉันน่ะรู้อายุรุ่นยายแกแล้วนะครับ ไม่ใช่รุ่นพ่อรุ่นแม่แกนะครับรุ่นยายแกแล้วนะครับ เออไม่ เนี่ยฉันไลฟ์ได้สามสี่นาทีแกเข้ามาปุ๊บแกด่าปั๊บเลย เออ ฉันก็งงนะเฮ้ย ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆคนด้วยนะครับ ฉันไลฟ์ได้สองนาทีสามนาทีสองนาที แกด่าคำแรงๆอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ แกไม่ชอบฉันแกก็เลื่อนผ่านแต่ไม่ใช่มาด่าคำแรงๆอย่างนี้ฉันแคปไปแล้วนะครับ ฉันจะบอกเลยนะครับ เงินนะครับ แล้วแกจะบอกว่าแกเด็กแก เออเดี๋ยวแกจะคิดว่าแกเป็นเด็กแกไม่มีเงินจ่ายพ่อแม่แกต้องรับผิดชอบนะครับแกยังอายุไม่ถึงสิบแปดพ่อแม่รับผิดชอบนะครับผู้ปกครองรับผิดชอบนะครับ เออเดี๋ยวจะบอกไอ้หนูเป็นเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดด่าใครก็ได้ไม่ใช่นะครับ ยังไม่บรรลุนิติภาวะยังไม่ถึงสิบแปดนะครับแกเล่นเฟซนะครับผู้ปกครองแกรับผิดชอบนะครับแล้วฉันก็แคปไว้แล้วด้วยครับ เพราะคำด่าของแกมันแรงไปครับถ้าฉันไลฟ์แล้วฉันพูดจาไม่ดีเนี่ยแกด่าฉันฉันไม่โกรธหรอกนะนี่ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยแกด่าเลย มันไม่ใช่นะครับไอ้หนูครับ เออมันไม่ใช่ครับ และแกจะบอกว่าแกบล็อกและติดต่อแกไม่ได้เรื่องแค่นี้ไม่ยากหรอกครับคนที่เขาเก่งกว่าแกยังเยอะ โอ้โธ่เด็กอะไร เดี๋ยวจะตามให้ถึงโรงเรียนเลยจะไปดูหน้าสิเออเดี๋ยวฉันจะตามแกให้ถึงโรงเรียนเลยให้ถึงผู้ปกครองแก เออ ฉันก็จะดูเหมือนกันแหละ เออฉันจะดูผู้ปกครองแกดู ครูผู้ฝึกสอนแกดูสิว่าจะทำหน้ากันยังไงว่าสั่งสอนลูกหลานมาเป็นนิสัยแบบเนี้ย เออ ใช่โมโหซะแล้ว สวัสดีจ้ะ ขอบคุณมากครับ บางทีที่ยายพินหยุดไลฟ์ไปก็ท้อนะมันนั่งไลฟ์อะต้นไม้มันไม่ได้ขายได้ทุกวันหรอกไลฟ์เอาฮาไลฟ์เอาสนุกไลฟ์ให้เพื่อทุกคนคลายเครียด แต่เด็กบางคนนี่บางคนนี่นะเริ่มด่าตั้งแต่เริ่มไลฟ์ยันลงไลฟ์เลย เออ ฉันก็ไม่เข้าใจฉันไปนั่งซับสะดือบ้านแกหรือเปล่าหึ โกรธแล้วนะเนี่ยโกรธนะ โกรธนะเนี่ยโมโหแล้วนะ เออ เดี๋ยวครับเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวคุยครับ เดี๋ยวป้าลงไลฟ์เดี๋ยวป้าคุยนะครับ เออวันนี้ว่าจะเอาอันนี้มาอวดเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะขายนะ ไปรื้อบ้านเก็บบ้านไปเจอพระลูกชายลูก ข้อความที่ถูกระงับเพื่อการตรวจสอบ โอ้ยพวกแกยังไม่เลิกกันอีก ก็เดี๋ยวบอกว่า ลูกชายได้เมีย จะเล่าให้ฟังว่าลูกชายได้เมียเขามีเมื่อก่อนเขาแฝนพระขุนแผนเนาะพอเขาได้เมียแล้วเขาเก็บก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรมีพระรุ่นนี้ฉันก็ไม่ได้คิดว่าฉันจะอะไรหรอกนะเออ ข้อความที่ระงับเพื่อการตรวจสอบยังไม่หยุดอีกแก ของดีครับลูกชายแฝนอยู่ครับแล้วตอนนี้พอลูกชายมีเมียลูกสะใภ้เขาก็เลยไม่ให้แฝนก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเออคนพระแฝนพระขุนแผนเนี่ยเนื้อหอมฉันก็จะมาเล่าอย่างนี้ฉันไม่ได้คิดเป็นอื่นเลยเออ ฉันเห็นราคา พวกอันนี้มันแพงใช่ไหมล่ะเออบางคนน่ะฉันเห็นเขาแกะกรอบไปขายฉันก็จะมาเล่าให้กวางแบบนี้ความคิดของฉันฉันไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกเออ นั่นแหละแต่แกไม่น่ารักเลยมา เดี๋ยวขอไลฟ์สักพักหนึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้ความดันสมองหมุนตึ๊บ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 เลย ยิ่งกว่าเน็ตหมุนอีกตอนนี้เอามา จันดำด่างนะครับจันดำด่างครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ สวยนะครับดำด่างครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ ยายพินไม่ใช่คนอีสานครับลพบุรีครับ คนลพบุรีแฟนก็ลพบุรีครับ แต่พอดีขุนแผนนี่เป็นพระเก่ารุ่น รุ่นคนแก่ๆเขาให้กันมาไง ตกทอดกันมาลูกชายยายพินหน้าตาดีเขาก็เลยให้มา เขาก็เลยแขวน <laughs> เขาก็แขวนขุนแผนอุ้มนางนั่นแหละเขาเรียกปะอะไรล่ะเรียกไม่ถูกหรอกก็เลยจะมาอวด เอฟ ซี นี่แหละ อืม จันดำด่างครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับใครสนใจทักมานะครับ ไลฟ์ไม้ไม่เป็นเลยวันนี้ <laughs> วันนี้ไลฟ์ไม้ไม่เป็นเลยมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตึ๊บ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 สมองตึ๊บตึ๊บเลย แม่เอ้ยพ่อเอ้ยตึ๊บตึ๊บเลย มา อึบมา มีไม้หลายต้นอยู่วันนี้เตรียมไม้ไหลเต็มที่เลยเตรียมปะทะเลยวันนี้ จริงน่ะ วันนี้เตรียมปะทะเลยน่ะ อ่ะมา อันนี้ตัดไว้อาทิตย์ฝ่าแล้วนะโหเหี่ยวเลยไม่ได้รดน้ำแห้งแกกเลย อันนี้ห้าร้อยบาทรวมส่งเด้อ ไอ้อะไรวะเอาโบโอ้โหเหี่ยวเลย ฉันลืมรดน้ำ จะต้องรดน้ำซะหน่อย เอาโบห้าร้อยบาทรวมส่งครับต้นมันใหญ่ครับ ตัดใบทิ้งเลยเหี่ยวเลย โอ้โหสภาพแกยายพินเอ้ยทำแล้วลืม ห้าร้อยบาทรวมส่งครับ โอ้โหเหี่ยวเลยนะเนี่ยยุพินยุพินอย่าไปขายเลย ยุพินอย่าไปขายเลยมันเหี่ยวครับยุพินเก็บเถอะ ยุพินลืม ลืมมัดปากถุง แต่ต้องมัดปากถุงซะหน่อยไม่สวยสภาพไม่สวยอย่าไปเลยครับ ต้นนี้อย่าไปครับไม่สวยครับขายต้นสวยๆดีกว่าครับมา โอ้ยยุงกัดว่ะ มา แป๊บหนึ่งนะครับและอันนี้เล็บคุดครับ เล็บคุดเล็บเหี่ยวของต้องมีนะครับดึงสบายหักเลยกี้นี้ <laughs> ห้าร้อยบาทรวมส่งครับอย่างใหญ่เลยนะครับเห็นไหม ครับบ๊ายบายครับโชคดีมีชัยครับเดี๋ยวยายก็จะลงและปวดหัวตึ๊บตึ๊บความดันขึ้นครับ ขอไลค์ไม้สักห้าต้นสิบต้นนะเดี๋ยวก็จะลงแล้วนะ เอฟ ซี ไม่ว่ากันนะ เล็บคุดครับใหญ่จริงนะครับ ใหญ่ไซส์จัมโบ้เลยดูรากนะเนี่ย รากหรือไส้เดือนขาวๆรากครับ รากสมบูรณ์นะครับไม่ใช่ไส้เดือนนะเนี่ยเห็นเห็นเห็นอยู่เนี่ยรากนะครับเนี่ย ห้าร้อยบาทรวมส่งครับใหญ่จริงครับ ว่าจะไปซื้อไอ้กระดาษทิชชู่เปียกมาทำยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวก่อน ก่อนนะครับแม่ครับ ปัดตกก่อน บ๊ายบายครับ งงครับ อันนี้ ฝักด่างเหลืองจักรพรรดิด่างนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งมีหน่อใหม่แล้วครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับมีหน่อใหม่แล้วครับ อ๋อยายพินรู้แล้วว่ามันไฟอะไรแดงๆ เดี๋ยวเดินไปปิดไฟก่อน มันเป็นไฟไล่ยุงไงไฟไล่ยุงมันกัดตาติดละ งง อ่ะ และอันนี้ไม่ใช่หูช้างนะมันเรียกอะไรวะเดี๋ยวก่อน คอนติก้าอะไรนะเดี๋ยวก่อนจำไม่ได้ละอันนี้ไม่ใช่หูช้างด่างเหลืองนะสวยกว่าเยอะนะ อะไรวะอะไรติก้าติก้านี่แหละจำชื่อไม่ได้ละ อันนี้จะเหมือนกระดาษเหลืองนะแต่ไม่ใช่กระดาษด่างเหลืองนะ อะไร เดี๋ยวหาชื่อให้ อันนี้ขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ สวยนะตัวเนี้ย ไม่ใช่หูช้างด่างเหลืองนะใหญ่กว่าเป็นทรงคล้ายๆกระดาษแต่ไม่ใช่กระดาษจ้ะคอนตติก้าปะอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วจ้ะ ที่เขาเรียกเจ้าชายแห่ง อะไรวะ นึกชื่อไม่ออกและยิ่งนึกไม่ออกอยู่ยิ่งปวดหัวตึ๊บตึ๊บใหญ่เลยสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับต้นใหญ่ๆครับ แล้วก็ต้นไหนอีกครับ และอีนี้ก็กวักมรกตด่างเหลืองจักรพรรดินะครับ ต้นนี้ไม่ค่อยด่างครับสองร้อยบาทรวมส่งครับ มีใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็ อันนี้แส้ม้าหนึ่งร้อยบาทค่าส่งห้าสิบครับ แส้ม้าหนึ่งร้อยบาทค่าส่งห้าสิบถ้ารับสองต้น สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ ต้นละร้อยค่าส่งห้าสิบครับรับสองต้นสองร้อยห้าสิบรวมส่งครับ แส้ม้าครับหัวใหญ่อยู่นะเห็นหัวไหม อันนี้ไปเอามาใหม่แล้วนะอีสี่ต้นวันนั้นขายไปหมดแล้วนะ อันนี้ไปเอามาใหม่ครับวันนี้ครับ แล้ววันนี้ ก้านส้มครับ ก้านส้มหนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่งไม้ตอนะไม่มียอดนะ อันนี้เป็นไม้ตอนะยอดตัดออกแล้วนะยกยอดออกไปแล้วนะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่งครับ หน่อมาแล้วครับอุ๊ย มีห้าใบนะหนึ่งพันห้าร้อยบาทหน่อมาแล้วครับ จะใช้เงินครับเลยขายราคานี้ครับ เครียด ปวดท้องจืดๆจะอาเจียน หกร้อยบาทรวมส่งครับสามกิ่งครับ สวยๆครับ แล้วมีไอ้นี่มาเลมอนกวักเลมอนแป๊บหนึ่งนะครับ วิฝักเลมอนมาไปวางไว้ตรงไหนไม่รู้ อืม เอากวักเลมอนมาไปวางไว้ตรงไหน หาไม่เจอ ดำด่างครับ ชัดเจนครับ ด่างทะลุหลังใบครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ รวมส่งครับ ไลน์นี้สามพันห้าร้อยบาทครับ ขอลงไลฟ์นะจะอาเจียนครับ